ชายติ๊งต้องคนนี้ตัดสินใจปล้นธนาคารแต่กลับเดินผิดที่ พนักงานบอกเขาว่านี่คือร้านแลกเงิน และธนาคารอยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อเขาถามว่ามีเงินที่นั่นหรือไม่พนักงานก็บอกว่ามีเยอะ เมื่อได้ยินเช่นนี้เขาก็รีบวิ่งเข้าไปในธนาคารพร้อมปืนทันที ไม่กี่วินาทีต่อมาตำรวจก็รุมล้อมที่เกิดเหตุและเขาต้องวิ่งหนี เขารีบวิ่งเข้าไปในโรงภาพยนตร์และพบการ์ตูนเรื่องโปรดของเขาฉายอยู่บนจอใหญ่ ชายคนนี้นั่งลงและชมภาพยนตร์อย่างมีความสุขโดยลืมไปเลยว่ากำลังถูกล่า ตำรวจไม่นานก็จับกุมเขาได้ แม้จะถูกจับแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะแอบดูหน้าจออีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย ผู้มาใหม่ตื่นเต้นมากกับการต้องติดคุก เขาเห็นเพื่อนร่วมห้องขังกำลังกินข้าวและถามว่ามันคืออะไรแต่ชายคนนี้ไม่อยากยุ่งกับเขาเลย ชายคนนี้ไม่ย่อท้อและยอมรับว่าเพื่อนร่วมห้องของเขาอ้วนมาก จนน่าจะกำลังกินน้ำลายหมูอยู่ เพื่อนร่วมห้องของเขารีบกระโดดขึ้นไปตีเขาทันที เมื่อเจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้าไปพวกเขาพบว่าเพื่อนร่วมห้องของเขาถูกชายคนนี้กระแทกจนล้มลง พวกเขาต้องย้ายเขาไปที่ห้องขังอื่น เพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเขาเป็นผู้ชายมีเครา ทันทีที่เขาเดินเข้ามาเขาก็เปลี่ยนเป็นโหมดใช้ปากอย่างคล่องแคล่ว อย่างที่คาดไว้ผู้ชายมีเคราคนนี้ถูกเข็นออกไปบนเปลหามในเวลาไม่นานหลังจากนั้น ในเวลาไม่ถึงสัปดาห์เขาก็ได้ใช้ห้องน้ำร่วมกับเพื่อนร่วมห้องถึงห้าคน ผู้บัญชาการเรือนจำนำนักจิตวิเคราะห์เข้ามาโดยคาดว่าชายคนนี้อาจจะมีอาการทางจิต และอาจถูกส่งไปที่แผนกจิตเวช แต่เมื่อถูกซักถามชายคนนี้กลับไม่สนใจหมอเลยและหมกมุ่นอยู่กับการจับแมลงวันบนโต๊ะแทน นักจิตวิทยาแจ้งกับผู้บัญชาการเรือนจำว่าเขาไม่มีปัญหาทางจิตเลยและทำงานช้ามาก โรงพยาบาลจิตเวชไม่รับเขา เมื่อหมดปัญญาผู้คุมก็เกิดความคิดบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจจับผู้ชายคนนั้นไปขังไว้กับพร พรเป็นมือสังหารมืออาชีพที่ไม่เพียงแต่ขโมยแฟนสาวของหัวหน้าแก๊งเท่านั้นแต่ยังขโมยเงินสกปรกของหัวหน้าแก๊งไปอีกด้วย ตำรวจจับเขาได้ระหว่างหลบหนีแต่เขาได้ซ่อนเงินล้านไว้แล้ว ไม่ว่าผู้คุมจะกดดันเขาแค่ไหนพรก็ยังคงไม่พูดอะไรเลย ผู้คุมคิดว่าการพูดจาจอกแจ้แบบนี้จะทำให้พรพูดออกมาได้ ชายคนนี้ตื่นเต้นกับเพื่อนร่วมห้องขังคนใหม่ของเขา และเริ่มเล่าแผนหลบหนีของเขาให้ฟังทันที นั่นก็คือการแกล้งตาย